สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เค เอ็น ซี ซีตาฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับ วันนี้วันที่สาม สามมิถุนายนนะครับ อ่าผม พาพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ มาดูวัวขาวที่ว่าให้ลูกแดงกันนะครับ ครับ เป็น ลูกของเจ้าพริกแดงครับ ออกมาวันที่ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็ได้ สามสี่วันแล้วครับ ครับก่อนที่ พี่น้องจะไปดูคลิปนะครับต้องขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่อง เค เอ็น ซี นะครับ ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนะครับ คอยกดไลค์คอยกดแชร์ คอยกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ นี่ครับแม่แม่บัวลอยที่เคยลงไว้ในคลิปวิดีโอสั้นนะครับ ที่ว่าใกล้จะออกนะครับ ตอนนี้ได้ออกมาแล้วครับ เป็นเพศผู้นะครับ ออกมา ลูกของเจ้าพริกแดงครับ อ่า ที่ว่า พี่น้องบางคนอาจจะ ทำไมถึงใส่แดงหัวข้าวนะครับ คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะใส่แดงนะครับ แต่ว่าพอดีมันผิดพลาดทางการ ผสมเทียมณตอนนั้นนิดนึงนะครับ ก็เลยว่า พอดีเขาติดพอดีไงเราก็เลยปล่อยเข้า ครับ นี่ออกได้มาสี่ห้าวันแล้วครับ แม่ บัวลอยนี้จะเป็นแม่ของ เจ้าโอโมที่เคยเปิดรับเปิดแต่งไว้นะครับ เนี่ยครับ แม่ข้าวนะครับ ให้ลูกแดงครับ แต่ว่าอาจจะ เครื่องเขาอาจจะไม่โบดนะครับ ครับมาต่อกันใหม่ครับ เมื่อกี้ ขออภัยนะครับอ่าพอดี แบตกล้องมันหมดนะครับ ครับมาดูที่ลูกกันครับ นี่ครับลูกเขาเป็น ลูกพ่อพริกแดงนะครับ นี่ครับ นั่งดีนะครับ เนื้อตัวดีนะครับ ดูจากแม่ครับโคลาซี่นะครับ ต่างกันเลยนะครับ นี่ครับ เราทางเราไม่ได้ตั้งใจที่จะใส่วัวแดงนะครับ เราจะตั้งใจใส่วัวเทานะครับ แต่ว่ามันผิดพลาด มันผิดกะผิดพลาดตอนผสมนิดหน่อยครับ ก็เลยว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาเอารุ่นหน้าก็ได้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ตัวหน้าอีกนะครับ นี่ก็ยัง รอคลอดอีกต้องซ่องแม่ครับลูกของ ของโก้ทั้งสองแม่เลยผมใส่ไว้ของโก้ไว้ครับ แล้วก็ผมก็ถ้าออก ผมก็จะมาถ่ายให้พี่น้องดูอีก ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับเพราะว่า ตอนนี้เขาว่าโรค lumpy skin นะครับมันกลับมาอีกแล้วครับ เราก็เลย ทำวัคซีนกับฉีดยาฆ่าเชื้อตามคอก แล้วก็ฉีดยา ฆ่าแมลงแล้วก็ฉีดยาพวกพยาธิให้ลูกวัวนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สวยอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ไม่ไม่เป็นเครื่องดำแค่นั้นนะครับ มันเป็นวัวแบบแดง แดงไม่ไม่โบดนะครับ นี่ครับ ครับ ก่อนที่ผม จะลาพี่น้องไปนะครับ ผมขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่อง เค เอ็น ซี ศรีตาฟาร์มแล้วก็ ฝากเพจ เค เอ็น ซี ศรีตาฟาร์มไว้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับถ้าผมผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ด้วยนะครับ ครับ วันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ